เพื่อน ยางมันหัววะ
สิหัวได้จั่งใด
สิหัวได้จั่งใด ทางลัดมือละ
โอ้ จักทางละของมึงอีหยัง มีทั้งหลุมทั้งบ่อโอ้ยทางนี่แม่งโคตรผู้ทอนเลยวะ
มึงเป็นอิหยังอีกนี่
เฮ้ยเพื่อน มื้ออื่นก็วันเสาร์แล้ว สิไปรอไสดีวะ
ปะปะไปเล่นเกมกันกูปะ
โอ้เศร้าเศร้าเศร้าเบื่อแล้วหาเลาะทางอื่นดีกว่า
จะไปรอไสล่ะ
จักว่ะ
เฮ้ยเพื่อน นี่เด้หมองไปเลาะ
อิหยัง สิงโตนำโชค
สิมานำโศกอีหยังนี่ วาทศิลป์นี่โอ้ยหนอ
เฮ้ย สุดยอดได้เวลาแจ้งเกิดกูแล้ว
เออสั่นเคเคมื้อแรกเจอกันทั้งกู
เฮ้ยได้เดี๋ยวเจอหลอดเอวไปหากู
มึงเจอทางเราไป
เฮ้ยเพื่อน พร้อมแล้วบ่เพื่อน
กูพร้อมเสมอเพื่อน เมื่อคืนกูเดาให้แม่กูเบิ่งนำมึงเบิ่ง นี่
ป้าขอไป แปลงกูที่ครูไปก่อน
มึงอย่าเด้เสือตัวนี้นี่กว่ากูสิหามาได้นี่กูต้องไปยืมฮอดพยาบาลพุ่นเดียว
เฮ้ยฝ่าวเรากูสิเลิกแล้ว
โอ้ไปก็ไป
ฝ่าวหอย
ขึ้น ขึ้น เร็วๆ ไป ให้จอดเฮ็ดหยัง
แม่นจอดเฮ็ดหยัง
กูว่าไปทางลัดดีกว่าเพื่อน
ทางลัดไสวะ
ดีเลี้ยวไปนี่ นี่ละเลี้ยวนี่ละ
มันแม่นอยู่บ่ล่ะเอ้า
แม่นไปเดียว
ทางลัดมึงนี่ใกล้ฮอดแล้วบ่
เออ นี่ล่ะ ตรงไปนี่นี่ อีหยังอีก หยังวะ
ปวดขี้ หาห้องน้ำให้กูแหน่
บอสเพื่อน แถวนี้มีห้องน้ำบ่นี่
ห้องน้ำไส มีแต่ไฮ่มีแต่นา ห้องน้ำไสบ่มีดอก
ไอ้ยังไงล่ะ ปวดขี้เด้นี่
ไปพุ้น หลังต้นไม้เลย ไป
มึงถ่าหยังล่ะ คือบ่ฟ้าวไป
ไปเฝ้ากูแหน่ กูอยากคนเห็น
โอ้ จิเอียง เป่า มึงไป
มึงนั่นล่ะไป
มึงนั่นล่ะไป
บ่ มึงนั่นไป
มึงนั่นไป ไปนำมันนั่น
มึงนั่นไป
มึงไปมึงก็แล้ว
เว้าเถียงกัน แบ่งน้องกูโลด
โอ้ย กูว่า เอ้ย มึงยังมาให้กูยากนำอยู่
เฮ้ยเพื่อน ยังอยู่อยู่แม่นบ่
เออ อยู่อยู่
เออ โอเคเพื่อน เออ
เฮ้ย กูอยู่ในจุดที่ต้องมานั่งเฝ้าหมู่ขี้นี่บ่วะ
ทำใจเพื่อน
เอ้ยเพื่อน หาไม้แกงขี้ให้กูแหน่
โอ้ย เอาเพื่อน
เอาหยังไงปานนี่ เอาไหม
โอ้ย จังแม่นเรื่องมาก เอ้า
Thank you เพื่อน เฮ้ยเพื่อน มันบ่พอวะ
โอ้ย เอ้า
เอา ฝากอันนี้เอาไปถิ่มมันเลย
เหี้ย บอส ซอยกูแม่ บอส
เออ มึงอย่าเด้อ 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 มึงจอดหยังอีก สิเบิ่งอยู่บ่หมอลำนี่
ก่อนมึงสิด่ากูนั่น มึงเบิ่งทางทางหน้าก่อนนั่น
เฮ็ดได้ล่ะ
โอ้ย ถามแปลกๆ ไปซอยกันเอาออกตัว ลง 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 ไปเร็ว ฟ้าว ฟ้าว บ่แล้วมันสิเลิกก่อน
แม่น ฝากกูสามเอวมา
ไปซอยกูเบิ่งมึงอะ
นี่
โอ้โห หามึง
หามึงเอ้ย
ไป ไป เข้าไป
ฟ้าว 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 ว้าว
จอดหยังอีกบัดนี้
หลุมติเพื่อน
อู้ ทางลัดหยังนี่ พอแต่งหยังก็บ่ฮู้
นั่นติ
โอ้ย อย่าจ่ม อย่าจ่ม ขี่ไปซั่นน่ะ
จอดหยังอีก
เพื่อน ยางมันรั่ววะ
สิรั่วได้จั่งใด
สิรั่วได้จั่งใด ทางลัดเมือละ
โอ้ จักทางลัดของมึงอีหยัง มีทั้งหลุมทั้งบ่อ โอ้ ทางนี่แม่งโคตรภูธรเลยวะ
กูขอโทษ
เอ้าน้อง รถเป็นหยังน้อ
ยางรถหัวครับอ้าย แถวนี้พอสิมีร้านปะยางบ่ครับ
โอ้เบิ่งแน่น้องเอ้ย ร้านปลาย่างหยังสิมาอยู่แถวนี้ ว่าแต่น้องพากันมาแต่ไสนี่คือได้มาทางนี่
มาแต่เรือนติครับ ว่าสิพากันไปเบิ่งหมอลำ
บ่ต้องไปดอกน้องหมอลำเขาเลิกล่ะ
ฮะ
สั่นอ้ายเมือก่อนเด้อน้องส่งดิ น้องมาสาโพด
เฮ้ย เมื่อยก็เมื่อยหมอลำก็บ่ได้เบิ่ง
เบิดกันถ้าเต้นกูสอบไว้
บ่ต้องเสียใจไปดอกเพื่อน กูเบิ่งในกลุ่มแล้ว มื้ออื่นหมอลำก็มีคือกัน มื้ออื่นเราไปกันอีกเนาะ เดี๋ยวกูพาไปทางลัด
โอ้ยเศร้า
ทางลัดมันบ่ดีหม้องใด ชื่อก็บอกอยู่ว่าทางลัด โอ้